แก้วแรกลืมลูกลืมเมีย
แก้วสองลืมพี่ลืมน้อง
แก้วสาม ลืมหนี้ลืมสิน
แก้วสี่ลืมจ่ายค่าเสื้อผ้า
ลืมจ่ายค่าเสื้อผ้า หมาสี่แมง
แม่ไม่เลี้ยงหมาสวัสดี
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาเลี้ยงเหล้าผมในวันนี้ครับพี่
ไม่ใช่ปัญหา
ปัญหา
ไปไอ้ดื่มครับ
คำป่า
ทำจอกทำจอก
กินเหล้ามันก็ต้อง
เล่าเรื่อง
พอเล่าเรื่องปั๊บ
มันก็เปลืองแล้ว
พอเปลืองเรื่อง
ไอ้สัตว์ไม่จะเอาเรื่องละ
เฮ้ย
อันนี้ยัง
เขาบอกคนกินเหล้าเป็นคนเสียสละเหรอ
เสียสละตับและไตเพื่อรักษาหัวใจของตัวเองอ้าวเชิญ
เบื้องหลังของความเมาคือสิ่งที่อยู่ในขวด เบื้องหลังความเจ็บปวดคือสิ่งที่อยู่ในใจ
ในวันนั้นเธอบอกว่าฉันไม่มีค่า ไม่เป็นไรวันต่อมาฉันเป็นตะไคร้ให้ก็ได้
ไม่ใช่ขา
เรื่องความรักผมอาจจะกินแห้ว มันแคมเฮียอะไรเนี่ย กูยิ่งนึกไม่ออกอยู่แม่งจะทุ่มด้วย iPad ปลอม เรื่องความรักผมอาจจะกินแห้วถ้าเรื่องชนแก้วผมสู้ตาย
ถึงความรักมันจะไม่
แม่มึงได้สุนทรภู่มาเนี่ย ฮะไอเวน
ก็เห็นว่าว่างไงมีอะไรทำผมบอกนะ
อะไร
ต่อไปนี้นะผมเมาผมจะเลิกนักเลงแล้วนะพี่ผมจะกินแค่แบบจิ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 บพอแบบประคองทรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปแบบไปเสี้ยนมวยอย่างเงี้ยผมไม่เอาแล้วเดี๋ยวมีเรื่องมีราวพี่เดือดร้อน
เดี๋ยว
แต่พี่อะ
ทำไม
เวลาเมาพี่ก็เลิกป้อผู้หญิงได้แล้วนะ
ทำไมอะ
เมาทีไรเนี่ยพี่แหมพร้อมจะม่อผู้หญิงตลอด
เมียมึงเล่าให้ฟังเหรอ
พี่จีบเมียผมเนี่ย
อุ้ยเสียป้อได้แต่ป้อล่อจูเบย
ถึงเราจะไม่มีคู่รักแต่เราก็อยู่ลาดพร้าวด้วย
เดี๋ยว น้อง
ครับพี่
โคตรแจ่มเลยเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่ป้อให้แล้วก็ไปส่งน้องที่รถ
นี่หยอกผมตลอดเลย
น้องสวยสาวหวานจริงเงี้ยมีอะไรแบบหวานหวานให้พี่ได้กระแทกคอและเอวป่ะ
นี่เลยค่ะ นมเย็นๆกับขนมปังราดนมข้นหวานตาพาเลตอร่อยแบบมีระดับที่พี่ๆทุกคนต้องลิ้มลองเลยค่ะ
เฮ้ย ไหนเอามาลองสิ
นี่เลย
น้องมากินกับพี่ตรงนี้ดีกว่าพี่ขอยืมประคองโอเค
แผ่นนี้ขายไง
เฮ้ยผมตายอยู่นี่อร่อยมากเลยยังไงเดี๋ยวจัดให้พี่สักแพ็คหนึ่งแล้วกันน้องแต่หนูต้องเดินไปส่งให้พี่ที่รถนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะพี่นี่เลยนะคะเดี๋ยวหนูเอาไปให้ที่รถนะคะพี่
ดีมากน้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้มาต่อเลยนี่เว้ย
ได้กินนี่เว้ย
ไอ้รอดมาไอ้ตั๊กนั่งเลยที่หลังนะมาก็มาร้านนี้เลยนะอุดมซีฟู้ดมึงไม่ต้องพากูไปนะ
เอ้าไม่วะ
สั่งกับข้าวมากี่ทีกี่ทีก็ไม่พอกินเจ้าของร้านแย่งแดกหมด มานี่เลยจบทีเดียวใจอ่ะหลุย
เขาคงอยากเป็นเพื่อนเราเปล่า
เดี๋ยวดื่มต่อเลยพวกเรา
เฮ้ยปัญหา
เฮ้ยใครจะว่าไงก็ช่างมันเขาบอกว่าอันว่าเหล้าหรือสุราหมาไม่ดื่ม คนนั้นปลื้มดื่มได้ไม่อายหมา กูก็ปลื้มดื่มด้วยสวยละวะ หมาก็หมากูไม่อายทำไมกูจะดื่ม
เอาอาย
เป็นอย่าง
แต่ก็อย่ากินหลาย
ๆเป็นอย่างว่าบักรอด
กินหลายก็มาเป็นปัญหาให้พี่ให้น้อง
ปัญหาจังไหน
เมื่อนั้นไปกินเหล้าอยู่บ้านผม โอ้ยไปเหี่ยวใส่หลังตู้เย็น
อ้าวเมาแล้วไปเยี่ยวใส่หลังตู้เย็น
แม่นครับ
อ้าวมึงเห็นมึงไม่ห้าม
ผมที่ห้ามยังไงผมก็ขี่ใส่หลังที่พี่คือกัน
โอ้ยบักซัดมึงเมากับกูแล้ว
ยังโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่า
ว่าจังได
สักกวาหน้าร้อนนอนชักว่าว
พี่ในการซื้อไหนอ่ะ
มันใช่เวลาถาม
โลตัส
เอา
สักกวาหน้าร้อนนอนชักว่าว พอล้มเป่าว่าวขึ้นชักมึนหัว
พี่อาดิดาสรุ่นอะไร
อันนี้เป็น limited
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 เท่เลยพี่นะ
พอลมเป่าว่าวขึ้นชักลืมตัว
พี่เพชรแท้มาทุกหัว
มึงเอาไว้สุดท้ายเลยมึงเอาไว้สุดท้ายเลย ไอ้ มึงมาเป็นอย่าง
โอมน้ำเมาเป่าเทลงเยติ อุทิศจิตคิดถึงน้องฟองสีขาว เสกเป็นขวดสวดเป็นลังสั่งเป็นเท้า จงเคิมยาวเมาดิ้นลิ้นเหลวเอ่ย
ผมก็มีคำคม
เอา
กินเหล้ามันขมกินผมดีกว่าครับเด้อพี่สาว
สักกวาดื่มเหล้าเมาแล้วเซ็ก สอดสายตาหาเด็กไว้ดูดิ ท่านชายจะสุขสมหวังเมื่อตังมี ถ้าบอจิมือกับมือคือเพื่อนตาย เอาเลย
สักกวาหน้าหนาวสาวนอนตก
พี่ขนมปังไหม แบ่งกันพี่คนไทย
ขอบใจมาก
ครับพี่
คำคมคำคมคำ
คำคมผมคำนี้
จัดไปทีละ
หักคนมันมีแต่ทุกข์กับเศร้า คันหักเรากินเหล้ามาเมาแล้วไปเบิ้งไข่แมวอยู่ของผมมาพี่ปั๊บไป
ใจเย็นเลยนะ
เมาแล้วบ้ากามไปตัว
แอลกอฮอล์ลงไข่อีกแล้วเฮ้ยไอ้ตั๊ก
อ่า
ดื่มซะหน่อยน้องวันนี้วันเกิดพี่
โอ้พี่นุ้ย ตั๊กไปขอดื่มดีกว่าพี่
เฮ้ยวันนี้วันเกิดพี่
คือผมจะพูดจาไม่เข้าหูคนนะพี่
ปีละครั้งเดียวเอง
อย่าเลยพี่นุ้ย
พวกกันไม่ถือกันอยู่แล้ว
อย่าเลยพี่
เอาสักนิดนึงมึงรักพี่ป่ะ มึงรักพี่ป่ะ
รักดิครับพี่นุ้ยแต่คือแบบ มันจะเสียพี่เสียน้องกันเนี่ยพี่
เอ้ากิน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 ใครบอกกินบอกใส่พี่น้องครับกู
โอเคโอเค
กินกินไป เฮ้ยหน่อยหน่อย บ่มีอะไรกินได้
ขอบคุณครับพี่นุ้ย
ใจ
ขอบคุณจริงๆพี่
นี่ไม่เห็นมีอะไรจัดอีกจัดอีก
มันแสบท้องเนี่ย
อย่าดื้อกับพี่สิกับพี่สิกับพี่สิ เดี๋ยวบอกหักมึงเด้ มันจะเป็นจังได พี่น้องกัน
โอ้โห
เป็นไงวะมันก็บาดคอนิดนึง
พี่เองก็หน้าตาดีนะเนี่ย
เอ้ยเนี่ย
รอ
ปากหวานจะตายแล้วบอกพูดไม่เข้าหูคน กัดกัดน้องมันจะเหมือนมีดโกนบาดคอนิดเดียว เป็นจังได เอาละ
ที่บ้านของพี่เป็นไงบ้างฮะ
เป็นไงอ่ะ สบายดี
พ่อกับแม่มึงตายยังอ่ะ ฮะ กูบอกเลยว่ากูดื่มเหล้าไม่ได้
ส้นตีน
ปากกูหมา
เอ้าก็ด่ากูเฮ็ดยังด่ากูเฮ็ดยังบักตัก
กูดื่มเหล้าไม่ได้
โอ้ย
ปากกูหมา
นี่พี่มึงแน่
บอกคุยอะไรอ่ะ
อย่าให้กินอีกนะทีหลังมึงอย่าให้มันกินอีก
ยี่ห้ออะไรวะ
เราตานักเลงป่ะนี่
ต่อไปบอซื้อให้มันกินแล้ว
ผมดื่มเหล้าไม่ได้พี่
ว่าไว้
ผมดื่มเหล้าเสร็จผมก็ต้องมีปมพี่
มันเป็นจังไดเรา
ผมมีปม
มันเป็นอย่าง
ถ้าเกิดผมย้อนเวลากลับไปได้ผมจะเลือกคบกับเพื่อนดีๆพี่มันพาผมเสียคนพี่
แต่พวกเขาบดีตรงไหนเนี่ย
ผมไม่ใช่กลุ่มนี้อีกกลุ่มนึงพี่
ไอ้มันกลุ่มเดิมป่ะล่ะ
กลุ่มเดิม
พามึงเสียผู้เสียคนบ่
พาผมติดเที่ยวพี่ พาผมติดเที่ยว ผมก็จะไม่เที่ยวจะไม่เที่ยว
โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงร้องไห้ไหมวะ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสยขา
ไอ้น้อง
อะไรพี่
เมาก็ไปนั่งที่ให้มึงดูแลเพื่อนมึงด้วยนะอย่าให้เป็นพลาด
ทำไมเหรอ
อย่าสัวอย่าสัว
อะไรทำไมพี่มีอะไร
ทำไมเปรี้ยวมากกับมึงอ่ะ
เสี้ยนมวยอ่ะเสี้ยนมวยอ่ะไม่รู้เป็นไร ไม่รู้เป็นไรอ่ะแบบอยากนอนโรงพยาบาล
เสี้ยมวย
หาวัตถุเอามากระแทกไว้ให้แบบว่า เอาโลหะมากระแทกให้เป็นโลหิตหน่อยดิ
โอ้ยแม่พูดอย่างนี้ต้องโดนแล้ว
จัดเลย
โอ้ยเดี๋ยวพี่หลุยพี่หลุย พี่หลุย จับอะไรเนี่ยมาดูก่อนสิ นี่มันแก้วทีมงานเขาขวดน้ำตาลอยู่นี่
ไหนอ่ะ
ขวดน้ำตาลนี่
โอ้ยเอาไม่วางข้างบนวะกูจะได้
นี่ ขวดน้ำตาลเห็นมันสีน้ำตาล
อ๋อสีน้ำตาล
นั่นแหละโบ๊ะ
โบ๊ะ พี่หลุยมันเหมือนกันเนี่ย
ก็มึงบอกสีน้ำตาลเนี่ย
โอ้ยคนตาดีๆก็ไม่เอามาเล่น พี่หลุยข้างล่างขวดน้ำตาลเคยถ่ายละครไหมเขาใช้ขวดนี้กัน
อ๋ออันนี้เหรออ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวชีวิตมึงนี่ต้องมันต้องรู้
บอกมันอย่าปากดี
เสี้ยนขวดโอ้ยโอ้ พี่หลุย กูจะต้องทักมึงกี่รอบเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
อันตูดมันแข็งเขาตีกันตรงนี้มันมีอย่าไปตีตรงตูดขวดอะมันหนา
กูไม่รู้กูตาไม่ดีกูก็เลงไงกูกลัวจะโดนหัวมึงไงกลัวมึงเจ็บไง
เมื่อกี้เจ็บ
เขาตีไหน
ตีตรงนี้ตรงช่วงนี้ตรงช่วงตรงนี้กลางขวดเนี่ย
อ๋อพอคว้ามาก็
โอ๊ย
เฮ้ย
ไม่รอให้เก่งก่อนวะ ผีผามาตีเลย
คนละโต๊ะกันนะคนละโต๊ะกัน
อย่าคนละโต๊ะนั่งนิ่งๆนั่ง
เฮ้ยน้อง
คะ
นิ่งๆอย่าเปรี้ยว
เขาทะเลาะกันขนาดนี้ไปดู Netflix ที่ห้องพี่ป่ะ
เรื่องอะไรอะคะพี่
อะไรนะ
เรื่องอะไรคะ
หลังจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ
อันนั้นมันผัวเพื่อนพี่
เฮ้ย นี่มึงยังไม่หุบปากเหรอ
ไปเร็ว
ผมก็หุบอยู่นะ
แบบเมื่อกูจะทำอะไรกับมึงดีนะ
มันแบบโอ้โหมัน เสี้ยนขวดว่ะ
แม่
เสี้ยนแบบเสี้ยนขวด
นี่ถ้าไม่เห็นว่ามันเป็นเด็กนะไอ้เนี่ยแบบหลับกลางอากาศอะ
พี่โอ้ พี่มีแรงตีพี่ตีเลยพี่มีแรงหรือเปล่านั่นแหละ
ทำไมปากดีอย่างเงี้ย
ใช่
มันปากดี
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ฮะนี่เพื่อนกูนะเว้ย
ต้องใส่ต้อง ใช่มึงต้องรู้สิว่ากูเป็นใคร
ทำไมเหรอ ทำไมเหรอเพื่อนพี่อะแกอยู่ส่วนแกว่ะ
นี่กูรักมาก
รักมากไหม
มึงอยากโดนเหรอ
นุ้ยนุ้ย
ฮะอะไรทำไม
นุ้ยนุ้ยนุ้ย
อยากโดนเหรอ
เหรอ
ตรงนี้เลยแบบบุ๊นี่เข้านี่เลย
ทำไมเหรอ
มึงไปนั่งโต๊ะมึงดีกว่าไป
ผมไม่นั่งแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ
มึงอยากเจ็บตัว
ผมอยากเจ็บไหมมา
ตัดเฮ้ยเอาซะดีไหม
นี่มึงหาเรื่องเพื่อนกูเหรอ มึงหาเรื่องเพื่อนกูเหรอฮะไอ้ระวังตัวไอ้จัด
พี่
จัดมึงระวังตัว
อย่าทะเลาะกันดีกว่าพี่ผมว่านะ
มึงอย่าเสือก
ไอ้พี่ไม่เอานะพี่อย่ามีเรื่องมีราวดิพี่
มา
เล่นอีกนานไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยฮะ เขามีเรื่องมีราวมึงได้ไอแพดเนี่ย
เล่น iPad ก็ได้ความเพลินแต่ถ้าใครอยากจะโดนเบิร์นนะมาเล่นกับพี่
กูว่ามึงพอแล้วมึงพอแล้วมึงไม่จบอ่ะเนี่ย
ไม่เหรอ ไม่จบแค่ป.6 แล้วไม่ถึงปริญญามีอะไรไหม
แม่งเถียงทุกคำมึงนี่เถียงทุกคำ
เฮ้ย พี่หลุย
อะไร
มึงเป็นไรไม่ค่อยจะเช็คของเช็คเข้าอะไรเนี่ย หยิบอะไรเนี่ยจะตีแม่งทั้งหมด
กูถามน้องเขาแล้วโฟมเนี่ยดู
หยุด
อะไรนะ
อะไร
พวกมึงจะทะเลาะเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เป็นเรื่องแล้ว
ฮะ
ไม่มึงนักเลงมึงนักเลงมึงนักเลง
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ